สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องในประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องผู้ใส่แรงงาน ผู้ว่าสิในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยาม พ่อใหญ่ทั้งบ้าน พี่ละทางหน้าหนัง โพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ตามภาษาคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคนนอนไร่นอนนา ทุกมื้อพี่น้องมาอยู่ไร่อยู่นาเบิดเด้ วิถีชีวิตเกษตรกร คนทำไร่ทำนา คนเลี้ยงงัว เดี๋ยวลุงอ้วนขออนุญาตถ่ายทำโล แล้วกำลังเอาหญ้าให้งัวอยู่โอเฟียงให้งัวอยู่ จักเราซื้อว่าจากไหนจักเราอยู่บ้านไหนดอกว่าพ่อใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอาพ่อใหญ่ติดไม่หน่อยจังหน่อยนะ
ไปน้อยจังได๋เนาะ
ว่าได้ถามข้าวถามข้าวได้เนี่ยหนีบใส่กระเป๋าเสือนี่ละ อ่าลุงอ้วนมาขออนุญาตถ่ายทำ
อืม
พ่อใหญ่คนเลี้ยงงัวพ่อใหญ่อยู่บ้านไหนก็ครับดิ
อืม เออ คำสว่างนี่ละ
โอ้คำสว่างหมู่สิบสาม
อ่า
ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย
อืม
พ่อใหญ่หยังอีกครับพี่พ่อ
ใหญ่ตะวีแก้วท่า
ครับผม โอ้งัวคือหลายแต่พ่อใหญ่จักตัวงัวอยู่นี่
ไอ้ก็มีแต่งัวจ้อยดอกหญ้าบ่มีมันแล้งมันแห้งเออ
ฮะ <laughs>
อืม
โอ้พอใจหลายแล้วว่ะหลายก็มีแต่งัวจ้อยดอกแล้วว่ะ
เอายามาฉีดก็บ่อ้วนดอกคันหญ้าบ่มีน่ะ
เป็นไดราคางัวซุมื้อเขาท่าวะ
โอ้บ่ต้องถามถึงมันดอกเรื่อง
<laughs> ไปเลี้ยงใส่งัวขึ้นหลายแต่จักตัวอยู่นี่
เลี้ยงน้ำเลาะนานี่ละ
จักตัวครับงัวอยู่นี่
สาวเจ็ดตัวทั้งน้อยทั้งใหญ่
โอ้ปีนี้ได้ขายตัวไปล่ะ
ขายสองสามตัวนี่ละ
ขายสองสามตัว
ขายแต่ถึกน้อยดอก
ขายโอ้ขายแต่งัวเนื้องัวถึกน้อย
อืมงัวกำลังเขียวๆมันๆนี่แหละ
เอองัวเราเป็นงัวอันนั้นเด้พี่น้องงัวอันเขาเอิ้นงัวหยังนี่
พื้นบ้านเฮานี่ละ
พ่อใหญ่เขาเอิ้นงัวหยังนี่งัว
นะ งัวพื้นบ้านเฮานี่ละ
งัวไทกี้บ่เหรอ
บ่งัวกลาง
โอ้งัวกลางๆบ่
อ่า
โอ้ งัวกลางๆบ่ใหญ่บ่น้อย
บ่บ่
โอ้งัวเถิกน้อยหลายตัวนี่ไหม
หลายอยู่มันจ้อยตัวเบิ่งดากมันนี่แหลมเข้าไปหนึ่งต้น
จ้อย เออแล้วว่าดัก แปรปันเก่าเขียบแล้วว่า <laughs> หยาบ่เถือบ่ถึงบ่พ่อใหญ่
บ่บ่บ่
โอ้
กูเปลี่ยนบ่เป็นจังซี่งัวน่ะ
อืม งัวเราเศร้ากว่าตัวเกือบสามสิบพุ่นเด้พี่น้อง แต่ว่างัวจ้อยว่าซั่น
จ้อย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 ปี
จ้อยก็บ่อยากเปิดราคาขายบ่พ่อใหญ่
โอ้ บ่อันนี้ว่าดอก ไปเอาขี้มันใส่ยางก่อน
<laughs> เราว่าถึกหลายผลราคาน่าตกใจแล้วว่า
เอาขี้มันใส่ยางก่อน
เอาน้อยๆนี่คือมาขังไว้สิพ่อใหญ่นี่
แม่มันให้เซานมไว้
โอ้
เลยเอามาขังไว้แต่เขา
ครับ
เออ
โอ้เฟื่องก็อัดไว้พี่ตาพ่อบ่ล่ะพ่อใหญ่เฟื่องอัดไว้หลายบ่ล่ะ
บ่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 มื้อนี้ก็สิลงทามไปหาแก่เอาน้ำปังอีกแล้วนะ
โอ้หน้าปังหน้าแซง
เขาโทรมาว่าให้ลงไปมื้อนี้ล่ะว่าซั่นอืม้
โอ โอ้คือเป็นตาแซ่บแต่เนาะท้าวเอ้ย
เออ
กินเฟี้ยงก็ได้เพราะมันหลายตัวเนาะมันเลยกินแข่งกันเป็นตาแซ่บคักพุ่นน่ะ
อืม
อื
<laughs>
ม เพราะว่าบ่เป็นงัวไทยกี่ไทยกระโดนเด้เราว่างัวไทยกลาง
ว่ากลางว่าพื้นบ้าน
ซำนี้พอดีเลี้ยงเนาะ ตะเก้าตะกี้เด้ตะเก้าเป็นไดเลี้ยงงัวราคางัวพ่อใหญ่
ว้ายมันก็ดีแล้ว
เออ
ผู้บ่มีก็ไป
วัง สามสี่ ปีขึ้นหลังอะ
อืมผู้บ่มีก็ไปกู้เงินธกสพุ่นมาซื้อ
โอ้
คันงัวถือก็พากันขาย
เออ
เออยามมันแพงก็กู้ธกสพุ่นมาซื้อ
ครับ
โอ้ยจะเป็นผีบ้าเด้อสูเอ้ยซั่น
<laughs> เห็นผีบ้าแล้วติ
เออเขาอะไรขายเอ่อซื้อยามมันถูกว่าซั่นโอ้ไปบ่รอดไปบ่รอดว่าซั่น
อื ม ครับ
เออบ่รอดก็บ่รอดตัวซั่น
โอ้กินเฟี้ยงดีตัวละไงเนาะ
โอ้ยมันบ่มีหญ้า
อืมโอ้มันม่วนเฟี้ยงว่าซั่นพุ่นอ่ะ
กินไปซาฟะถ้าฝนลง
เออ ได้ปล่อยบ่ครับหรือขังไว้จังซี่
ว่าปล่อยแล้วเนาะ
ปล่อยแล้วมื้อทางไหนล่ะทางหน้าเฮาพุ่นบ่
นั่นแหละลงไปนี่ละ
โอ้
กินน้ำนี่ละ
ปล่อยก็จักไปกินจังได๋ย่างไปย่างมาเลยติ
เออพาไปเพราะมันบ่เครียดแล้วก็ขึ้นมาหั่นตัว
ครับ อันได้พอพันธุ์เสร็จแล้วครับมาผสมมาทับมันคือหลายแท้
โอ้ยว่าก็มีนั่นแหละ ซื้อมาสี่หมื่นกว่า
อืม
ขายตู้ใบไป
โอ้
สี่หมื่นห้าเอาบัดนี้ผสมหลอดเอา
โอ้พ่อใหญ่ใบเนี่ยมาหา รัวมาหายามพี่น้องเบิดแถวนี่เนาะ หาประจำบ่ครับ
<laughs> โอ้ยแล้วก็มาดิละทางผ่านแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเราลึงเบิดละซุมเลี้ยงงัวเรารู้จักเบิดละ
<laughs> เราเป็นพ่อค้า เป็นเขียง มาหาเลาะน้ำพี่น้องเบิดแถวนี่ติ
เรารู้จักเบ
พี่น้อิงทั้งบ้านคำสว่างทั้งบ้านนาหนังนี่เลี้ยงงัว
ดผู้ใดมีงัวบ่มีงัว
หลาย ปีนี้เลี้ยงตัวแล้วครับงัวหน่อยเฮา
ว่าแต่ได้สี่ตัว
โอ้ได้สี่ตัว โอ
นี่แหละ
้
ว่าก็งัวอัน นี่ล่ะ ว่ากลางๆนี่ล่ะบ่แม่นงัว
มีแนวโน้มมันสิขึ้นให้เฮาบ่ล่ะพ่อใหญ่ราคางัวนี่
โอ้ย
เป็นจังได
สิเลี้ยงไปจั่งซี้ตัว <laughs> มันได้เลี้ยงมันแล้วเด้เฮ็ดจั่งใด
เลี้ยงไปซื้อ เออ
เพราะว่าบ่งัวมันบ่ได้ซื้อมานะงัวอยู่นี่นะ เพิ่นเอาให้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เลี้ยง้มาขายไป
โอ ครับ ครับ
มันก็แพร่ออกมาก็ขายไปจั่งซี้มันหงบ่เบิดเด้เฮ็ดจั่งใด
อืม เฮาเฮาได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์เรื่อยบ่คือจั่งใด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัว
ครับ
คันบ่เปลี่ยนมันก็สิท้อหมาน้อยแหล้ว
<laughs> จากงัวไทยกลางเป็นไทยกี้เด้อติบัดนี้
เออแต่อั่น
อืม
แม่เสื่องลูกลูกอันนี้ก็ก็บ่ได้
เอาควางนั่นคือไปคือได้แยกกันครับมันเป็นได
อันนั้นซุมมันโทรมหลายนะ
โอ้
มันมีงัวจ่อยอยู่
งัวหลายหลายจนได้แยกคอกพี่น้องเอ้ยเราขังไว้ซุหม่อง
มัน
พ่อใหญ่ทางบ้านอัน
ส้มหลาย
คำสว่าง แต่ว่ากี้ก็พอได้จับได้บายอยู่ขายงัวว่าซั่น
อืม
ขายงัวเพื่อสร้างรายได้
ก็
เป็น
เคยได้ย้อนเขาอยู่กว่าสิเลี้ยงสิเจียมันก็ได้
พอได้จับได้บายจังซี่ได้แล้วว่าขาย เอ่อ สองสามโคมก็เห็นเงินแสนแล้ว ซุมื้อนี้ขายจักโคมสิได้เงินแสนพ่อใหญ่
ว้ายขายเครื่องคอกพู้นแหล้ว
<laughs> เราว่าขายเบิดคอกสิได้บ่แสน
<laughs> ขายเครื่องหนึ่ง
โอ้
ขายเครื่องหนึ่งค่อยสิได้ <chuckles>
ครับ ส่วนงัวเราพี่น้อง เราก็สู้คัก แต่งัวได้หลาย โอ้พี่คอกหนึ่งเราแยกไว้ ตัวนี้มันส้วมบ่ครับหรือจังไดนี่
เออทั้งโสมทั้งเป็นให้ลูกแม่ให้นมลูกแล้วก็เอาไว้หั่นื
อ ม คัดออกแยกออก
ซุมวัยรุ่นก็น้อยๆก็แยกออกไปเข้าล็อกใดก็มันเข้า
เฮ็ดเป็นล็อกเป็นหยังไว้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นอนไร่นอนนาพี่น้องเพิ่นน่ะไก่เราก็หลายหลาย โอ้ เศรษฐกิจพอเพียง แต่บ่บ่เพียงพอแต่ราคางัวเราว่า คือคัก โอ้หาวครับหาวเว้ย
อืม
พวน อืม เป็นอัน
เอ้ยเลี้ยงไปจั่งซี้ตั่ว
อยากได้เป็นทุนเป็นฮ้อนขายบางคมก็สองคมนี่ก็บ่พอสิได้ย้อน
<laughs> โอ้
เราว่าเลี้ยงอ้วนจักหน่อยก็ได้มันถึงหญ้าจักหน่อยก่อน จังสิว่าราคา จังสิแบ่งปัน ให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากสนใจอยากไปเลี้ยง
อืม
โอ้ยามมื้อเช้าอัดเฟียงให้ก่อนล่ะติครับนี่ก่อนสิปล่อย
โอ้ยต้องให้กินกับยามมื้อแลง
โอ้
ยามมื้อแลงสี่ยามมื้อเช้าสี่ก้อนพู้นแหล้ว
โอ้ยเช้าสี่แลงสี่
อืม เทิงไปหอบ ใส่รถมาลงให้กินก็เท่อกัน
โอ้อันนี้เฟียงใหม่ๆอยู่บ่ครับนี่
อือเฟืองเขานาปังเขาซุมื้อนี้
โอ้ เพราะมันเขียวๆอยู่
อืม
ก้อนจักบาทแล้วครับนี่
สิบห้า โอ้สิบหกบาท
สิบหกบาท
เออ มันอันสารเขาก็เอาตามมันเขาละ
โอ้อันนั้น
ตามเครื่อง
เฟียงหน้าเฮาบ่คือเฟียงหน้าเขาเจ้าขายเฮา
เฟืองอัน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 นาเพิ่น
โอ้เฮาไปอัดเอาเลย
อืมมัดละสองอันค่าเฟืองเพิ่นเอาสองบาท
โอ้ ซุมื้อเฟียงน้ำไร่น้ำนานี่เป็นค่าบ่เนาะ
ว้ายเปลี่ยนตัว
<laughs> สิอัดโดยพลการบ่ได้ตัวเด้
อืม
ต้องขอกัน
ว้ายบ่ได้แล้ว
เจ้าของนาเอากว่าละสองบาท
อ่า
โอ
รถ้เอาห้าเอาสิบห้าบาท
เออสิบห้าบาท
ก็แล้วแต่แนวอัดผู้ใดใหญ่ใดน้อยดอก
ครับ
คันยาวเขาก็เอาสิบแปด
ครับ
ค่าเฟืองสองบาทก็เป็นสามบาท
โอ้
ไล่ไปจังซี่แหละตามมันนี่มันนี่แหละ โอ้ยสิไปเอาล้นๆตุ่นๆบ่ได้ละคุมือเฟืองก็ได้
ครับ งัวหลายพี่น้องเอ้ย
ว่าหลายบ่
งัวเศร้าเกือบสามสิบงัวแล้ว
หลายบ่ ว่าก็จ่อยหญ้าบ่มี
เอองัวจอยงัวว่าเป็นราคาว่าซั่นแล้วว่า เลี้ยงอ้วนจักหน่อยก่อนถึงหญ้าจักหน่อยก่อน แล้วสิแบ่งปันให้ไปเลี้ยงดอก สำหรับพี่น้องอยากได้เลี้ยงงัวไปเลี้ยง
<laughs>
<laughs> งัวเราหลายอยู่ งัวแม่ก็หลายงัวผู้น้อยก็หลาย
อืม <laughs> หลายมันบ่มีหญ้ามันจ่อย
อืม ครับ
พอกันบ่ทางนี้
อีชีวิตเกษตรกรคนนอนนาเลี้ยงวัว
เออ
พี่น้องเอ้ย ตะกี้ขายงัวได้ซื้อให้ซื้อหน้าบ่ไอ้พ่อ
ยากลำบาก โอ้ก็ได้ย้อนเขานั่นล่ะก็สิได้เลี้ยงเขาเนี่ย
เอ อ ซุมื้อนี้บ่ได้เลยติ
โอ้ยบ่แล้ว
<laughs> ราคาหมื่นก็ตกลงมาอยู่ห้าพันถึงงัวผู้ก็ได้
ซื้อนาแปลงติดกันก็ขายเขานี่ซื้อแต่ข้าวมันแพงๆเนี่ย้ช่วง
ฮะ โอ ครับ
ฝากถังไปลงไป สามแสนกว่าบาทเนาะ
ครับ
เพิ่นขายสมัยกี้
อืม
ก็เอานี่เลี้ยว
โอ้ก็เลี้ยงงัวนี่ล่ะติ
เออ ปลูกยางน่ะสิบกว่าไร่ก็ขายเขาแล้วตืมน่ะ
โอ
ถึง้หาเนี่ยเอาเขาตืมเนี่ย
ครับ
ก็ได้ย้อนเขานั่นละ
ยามงัวถูกพากันขายออก
อืม
แต่ยามงัวแพงนี่พากันแล่นหากู้เงินธกสบ่
เอ้ย
<laughs>
เว้าให้เขาอยู่เด้เขาก็โอ้ยมันก็แม่นความเจ้าหั่นแหล้วว่า
เออ
อดเอาไปหยังซั่นดอก
เออ
โอ้จักสิให้อดจั่งใดเพิ่นว่า คันเขาให้น้อยก็เครียดว่าเงินบ่พอซื้องัว
ครับ
คันเขาให้หลายก็เป็นหนี้เขาซั่นดอกว่าซุมอันไปกู้
โอ้แต่แต่อัน ฝุ่นนี่ก็หลายเติบตัวนี่ได้ขายเที่ยบ่อีพ่อฝุ่นนี่
อ๋อเจ้าออกไปนี่มัน ที่เขาสามร้อยกระสอบแล้ว
โอ้ขายสอบเท่าไหร่แล้วครับนี่
อ่าเพิ่นมาให้เอาสอบละห้าสิบบาท
โอ้เขาเอามาให้เอาเลย
อืม แต่ว่าส่วนมากก็ได้ขายอยู่ดอกได้ สามสี่พันเนี่ยซุมไปจ่ายค่าอัน เช่าที่เขาเขาบ่เอาเงินยามเลี้ยงยามฝนหั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าอันเอาฝุ่นว่าซั่นเออเอาก็เอาว่าซั่นคันบ่เอาเงินว่าซั่น
อืม
ส่วนมากมันมีแต่เป็นจังซี่ล่ะเขาเจ้าสิเอาแต่ฝุ่น เขาเจ้าก็มาให้เอาดอก โอ้ยบ่ให้ให้เด้อซั่นแหละไปให้เอา
ที่ชีวิตเกษตรกรคนนอนนาเลี้ยงงัวพี่น้อง
อืม
แต่ก่อนเลี้ยงงัววัง สองสามปีขึ้นหลังไว้พุ่น ราคางัวดี
แม่นแม่น
ขายงัวจนได้ซื้อนาพี่น้องเอ้ย
ได้อีหลีนั่นแหล้ว
ซุมื้อนี้เลี้ยงงัวขายขี้ซะก่อนว่าซั่นแล้วว่า
เออ ได้อีหลีแล
ขายก็บ่พอสิได้อิห้ยังดอก
วแต่กี้ ตัวนี้บ่ได้แล้ว
โคมละหกเจ็ดพัน โคมแม่ลูกก็ได้
อืม
ตัวน้อยๆจังซี่ตะเก่านี่ตัวเท่าใดพ่อนี่ ซุ่มหันดากมาใส่อยู่นี่
ว้ายมันก็ หกเจ็ด พู้นแหล้ว
เออ
คุมื้อนี่โอ๊ย
<laughs>
บ่สองพันหนึ่งหว่า
จากราคาหกเจ็ดพันเหลืออยู่สองสามพันนึงติ
เออ
โอ
เป็น้จั่งซั้นแม่นแม่น
ราคาตกหลายพี่น้องเอ้ยงัว ราคางัวแถว บ้านลุงอ้วนนี่ จนบ่กล้าฮ้องแล้วว่า บ่กล้าฮ้องราคา
<chuckles>
จากอายฮ้องแล้วว่าน่ะ เป็นฮ้องไปก็ ฮ้องซื่อๆบ่ได้ แล้วก็เลยบ่ทันว่าพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนมาเยี่ยมมายามถามข่าวพ่อใหญ่ทางบ้านคำสว่างเฮา ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย เพราะว่าเปิดบ่ได้ดอกราคาก็ได้ว่าซั่นว่าสาเลี้ยงนี่ซะก่อน
บ่บ่บ่ นิ่งไว้ก่อนตั่ว
ครับ
<chuckles>
หาหญ้าหาเฟี้ยงให้กินจังซี่ล่ะจักหน่อยก็สิลงไปอัดเฟี้ยงหน้าปังมาให้อัดตุกกักตุนไว้ว่าซั่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเนี่ย เป็นกำลังแรงใจให้คนเลี้ยงงัวคือพ่อใหญ่ทางบ้านคำสว่างนี่ล่ะ คนใส่แรงงานบ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ หาเงินหมานเงินเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีพ่อครับสวัสดีครับผมั
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคร บ
ที่อนุญาตให้ลูกหลานได้มาถ่ายทำคลิปนำเสนอให้พี่น้องเด้อวิถีเกษตรกรคนนอนไร่นอนนาเฮา
อืม
ผู้เลี้ยงงัว